Hello Hello โอ๊ย หัวยุ่งอย่างไรลูก วันนี้ว่างแล้ว แค่มีเธอ สี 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 สวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะ เร็ว สวัสดีค่ะ Hello Hello everyone. I'm Somsi. I'm the cutest one. The good girl. The good girl in the world. ใครคือแฟนสมพรบาลอนนะฮะตัวอื่นเหรอครับ สมหมายอยู่ข้างบนนะสมหมายหลับอยู่สมพรเลี้ยงลูกอยู่โรงพยาบาลนะสมควรก็อยู่โรงพยาบาล Baby, baby, I see you cry. How are you? I'm fine. ไม่เอาละฉันจะไม่ยอมโดน ตัดออกจากไลฟ์อีกแล้ว <laughs> อีนีโอ แรงอะน้องน้องนีโอว่าพี่มิกแรงไปหรือเปล่า แค่มีเธอ คิดถึงน้องจัง อยู่คนเดียวใช่ครับอยู่คนเดียว ถ้าคนนะนะนอกนั้นก็เป็นแมวหมดเลย ปลอมไม่ไหว <laughs> บ้าน้องนีโอใครจะไปปลอมใส่น้องนีโอล่ะครับผม น้องรัก จี จี ไม่ใช่นิสัยนะ จีไม่ชอบพี่ทีโอเหรอลูกฮะ ไม่ชอบอานิโอเหรอลูกฮะ Hello สวัสดีครับ from Malaysia. Hello from Thailand. You have a nice teeth. Thank you so much. อ้าว แค่มีเธอ โอ้ น้องนิ่งมากใช่สมศรีเป็นแมวที่นิสัยดีมาก Good girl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  นวดนวดนวด ไอเด็กหัวยุ่ง แปรงขนยังไงก็หัวยุ่งงงมากขนฟูเหลือเกิน สมควรอยู่โรงพยาบาลป่วยเป็น ไงบ้าง โอ้ยอันนี้ยังไม่ได้แบบบอกใครเลยแต่ว่าช่วงก่อนสมควรป่วยหนักมากแบบ หนักแบบหนักไม่ไหวแล้วอะแต่ว่ารอดมาได้ ก็ดีใจครับเพราะว่าตรงนั้นก็คือแบบ เศร้ามากเพราะสมควรเป็นหนักจริงๆเกือบไม่รอดเนี่ย ก็ไม่อยากแบบ บอกใครเท่าไหร่เลยเพราะว่าขนาดเราเรายังเศร้าเลยก็ควรรู้คนอื่นก็ต้องเศร้าเหมือนกันแหละ ฉันเป็นใครจากอินโดนีเซียฉันไม่รู้ จริง นะ Please sing again. Sing what I can sing because my IG was broken <laughs> from Instagram, so I can open and play the song. It will close my life again and again and again. Can you speak English? A little bit. I can speak a little อันนิดหน่อยอันนิดหน่อยมากๆ Hello baby โอ้เผลอแล้วเหรอลูก Visit Philippines too. I hope so. Hello, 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 international fan and Thai fan. แค่มีเธอ โอ้ยน่ารักจังเลยลูกเว้ยหลับแล้วเหรอฮะหนุ่มคะ ตื่นมาทำมาหากินหน่อยลูกวันนี้สมศรีจะมาทำอะไรลูกวันนี้สมศรีจะมาชวนทุกคนไปดูคอนเสิร์ตเหรอลูกโอ้ยทำไมพูดดังขนาดนั้นนะจะชวนทุกคนไปดูคอนเสิร์ต Feel Fan Fun ค่ะ ใช่ไหมคะสมศรี Hello everybody. You can enjoy us in Feel Fan Fun.
ฉันมาจาก ขชือ ชอบเพลงเนี่ย จะโดนอีกปะนะ Can you make up in the morning right now Out in the morning Can you wake up in the morning Baby, baby, can you cry? Talk to me, talk to me. พอละ เดี๋ยวโดนอีก เกิน7คำยังเนี่ย สี่คนหนูเต็มปากพ่อเลยลูก คิดถึงจังเลย สีไม่ได้ง่วงครับ สีเป็นเด็กหน้าซึนอยู่แล้วฮะ โดยปกติ feel แฟน fun camping อ่ะ ไม่ก็หลายปีแล้ว Can you make up in the morning สมศรีนิ่งครับ ข้อดีของสมศรีคือสมศรีเป็นแมวที่นิ่งแล้วก็นิสัยดี แต่ข้อเสียของสมศรีเลยคือ สมศรีอุ้มไม่ได้ เดี๋ยวอุ้มให้ดู โอเคลูกไม่มาโอเคโอเคโอเค สมศรีเป็นแมวตัวเดียวที่ไม่ชอบให้อุ้มเลย ถ้าอุ้มก็คือจะร้องแล้วก็จะลั่นว่ะ ก็คือจะกรีดแล้วก็แบบขอลงทันที อุ้มไม่ได้แต่ว่าเป็นแมวที่นิสัยดีไม่ตีใคร แมวของคุณไม่น่าจะได้ แค่มีเธอ โทโร่ไหมลูก เอาเปล่า เว้ยสมศรีจะมีแฟนไหมคิดอยู่เหมือนกัน แต่แอบขี้เกียจแล้วอะ <laughs> หนูอยากมีแฟนไหมลูกฮะ แต่สมศรีโตแล้วนะยังไม่แบบหีสักทีเลยงงมาก เหมือนหนูเหมือนหมาเลยอะลูกหนูไม่เหมือนแมวเลยอะค่ะ เอ๊ะหนู รู้แล้วลูก ช่วยป้าทำมาหากินก่อน สมศรีจะมาชวนทุกคนมาดูคอนเสิร์ตนะคะ ใครยังไม่มีคอนเสิร์ตนะคะ เข้าไปซื้อได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ www ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะคะ เราจะจัดกันวันที่ 15 ตุลาคมนี้นะครับ แค่มีเธอ ไม่โสดดีกว่าสมศรีเฮ้ยไม่หรอกคนสวยคนแซ่บใช่ไหมลูกเออ ไปละ ไปไหนอะมานี่มา สี อยากร้องเพลงอะ แต่จะเลียนนิดนึงนะเลียนว่ะเพี้ยนนิดนึงนะ ขอหาเพลงก่อน เพลงอะไรดีอะ ตอบคำถามดีกว่า I'm reading the question in the ตอนนี้มีแมวทั้งหมด8ตัวครับผม ก็มีสมพรสมหมายสมศรีสมควรพอเทียนเหวินสวิน เทียนเหวินสวินแล้วก็เมืองน่านครับ ไม่มี อีกครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง มิกเรียนใกล้จบยังอยู่ <coughs> ไม่ใช่ รีวิวการรับบทเป็นหมอเบงหน่อย ก็คือพยายามคิดว่าถ้าตัวเองเป็นหมอน่าจะเป็นประมาณนั้นแหละครับก็เลยเล่นเป็นตัวเองซะเลย แค่ฉันมีได้ทำไม รู้ใช่ไหม ว่าฉันใจแค่มันไม่ดี เต๋ มานี่มา ที่ดี ก็ได้ นั่นแหละฉันจะมาชวนทุกคนมาซื้อบัตรเฉยๆแค่นั้นแหละครับไปละฮะ